สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทวีแต่งตาโคตรเลขที่ สิบห้า เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสาม วันนี้ผมจะมาทดลองเรื่องน้ำมันลอยน้ำได้ วัสดุในการทดลองมีดังนี้ครับ หนึ่ง น้ำสี สอง น้ำมัน สาม แก้วน้ำสองใบนะครับ แล้วก็ไม้สำหรับคน สมมติฐานของผมคือ ทำไมน้ำมันจึงสามารถลอยอยู่เหนือน้ำได้ เรามาทดลองกันเลยครับ เทน้ำใส่แก้ว แล้วก็น้ำมันอย่างละแก้วนะครับ ต่อไป นำน้ำเทใส่น้ำมัน จะเห็นว่า น้ำมันลอยอยู่เหนือน้ำ ผมจะลองใช้วิธีการคนดูนะครับ เพื่อที่จะให้ น้ำมันผสมเข้ากับน้ำได้หรือไม่ จะเห็นว่า น้ำมัน ยังคงลอยอยู่เหนือน้ำ สรุปคือ น้ำมันลอยอยู่เหนือน้ำ สาเหตุเกิดจาก น้ำมันมีความหนาแน่นต่ำกว่าน้ำ และมีน้ำหนักเบากว่าน้ำ จึงทำให้น้ำมันลอยตัวขึ้นมาจากน้ำได้ สำหรับการทดลองนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ